สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 8 กันยายน พบกันในวันฝนตกนะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะคะ ภาคเหนือฝนตกหนักบางแห่งมีฝนประมาณ 60% ภาคอีสานฝนตกหนักบางแห่งฝน 70% ภาคกลางฝนตกหนักบางแห่งฝน 80% ภาคตะวันออกฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งฝน 80% ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ ฝนตกหนักบางแห่งมีฝน 60% ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนมากตกตอนบนของภาคนะคะ อยู่ที่ 40% กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง 80% ค่ะ ทะเลอันดามันคลื่นสูง 2 เมตร ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตรค่ะ ส่วนแผนที่ตรงนี้จะแสดงพื้นที่เสี่ยงภัยจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ เราจะเห็นว่าในพื้นที่สีแดงนะคะ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะคะ เป็นบริเวณที่มีฝนตกมากค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ระวังพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ระมัดระวังเรื่องน้ำแล้วก็เสาไฟฟ้านะคะ การเดินทางบนถนน แล้วก็ไฟรั่วไฟดูดด้วยค่ะ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะ